สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากทำนะคะ เมื่อกลับมาเมืองไทยก็คือการรีโนเวทห้องน้ำค่ะ
เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำโมเดิร์นสไตล์ยุค เก้าสิบ นะคะ แล้วตอนนี้ระบบน้ำคือเบามาก ฉี่ดิฉันยังแรงกว่าฝักบัวอีกนะคะ แล้วก็ห้องน้ำรั่วซึมนะคะ อาบน้ำทีน้ำหยดลงไปข้างล่างค่ะ
คืออะไร ไม่ใช่หน้าฝน แต่ว่าน้ำรั่วลงมาข้างล่าง แกอยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม งี้เหรอ ก็จ้างผู้รับเหมาก่อสร้างมาทำนะคะ ตกลงราคากันเสร็จสรรพหลักหมื่นบาทนะคะ เช็คในพันทิปแล้วนี่คือราคาที่สมเหตุสมผลนะคะ
เนื่องจากห้องน้ำมันติดกับห้องนอนของเรานะคะ เราก็เลยต้องอพยพออกมานั่งแต่งหน้าหน้าบ้านค่ะกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่กับหมาเพลินๆสวยๆนะคะ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนตึกถล่มค่ะ ก็รีบวิ่งเข้าไปดูที่บ้านนะคะ
เข้าไปในบ้านสภาพที่เห็นก็คือฝ้าเนี่ยเป็นรูนะคะ เราก็เดินขึ้นบันไดไปหาช่างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ๊บ หินก้อนใหญ่อะหินปูนอะมันหล่นลงมาบึ้ม แบบโอ้โหสาธุบุญรักษาพาคุ้มครอง คือเส้นยาแดงผ่าแปดมากๆอะอีกนิดเดียวคือแบบผักบุ้งสะดุ้งก้อนหินอะ ก็เข้าไปถามช่างว่าเกิดอะไรขึ้น ช่างบอกเฮ้ยเนี่ยผมกำลังจะเลาะกระเบื้องอะเจาะสว่านไปนิดเดียวนะ พื้นเป็นรูเลย ช่างเขาบอกว่ารู้ละสาเหตุที่น้ำมันรั่วลงมาข้างล่างเนี่ย ยาแนวน่ะมันเสื่อม ยาแนวคืออะไร คุณเห็นไหมคะ กระเบื้องสี่เหลี่ยมติดติดกันเนี่ย มันจะมีร่องระหว่างกระเบื้องเนาะ แล้วเขาจะต้องเอายาแนวสีขาวเนี่ยไปประสานกันระหว่างนี้ ซึ่งยาแนวเนี่ยมันเสื่อมทำให้เวลาอาบน้ำเนี่ยนะคะ น้ำอ่ะก็ไหลลงซึมผ่านกระเบื้องลงไปที่พื้นอืมช่างที่มาทำห้องน้ำเนี่ยเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ เขาอะใส่ทรายมากเกินไป คือเวลาทำพื้นบ้านเนี่ย มันจะมีอิฐหินดินทรายอย่างเงี้ย ซึ่งเขาใส่ทรายมากเกินไป พอน้ำมันซึมลงไปอะทรายมันก็อุ้มน้ำอะค่ะ มันก็หนัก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 อะและนี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้น้ำรั่วนะคะ ช่างบอกว่าสาเหตุที่ยาแนวมันเสื่อมสภาพเนี่ย เป็นเพราะว่าน้ำยาขัดห้องน้ำค่ะ เคยเห็นโฆษณามะที่เขาโฆษณาว่าแบบเนี่ยไม่ต้องขัดแค่เอาน้ำยาล้างห้องน้ำราด แล้วก็เอาน้ำราดตาม จากนั้นสิ่งสกปรกก็จะหายไป อันนี้แหละช่างบอกว่ามันคือน้ำกรดดีๆนี่เอง มันเหมาะกับบ้านที่โคตรสกปรก อย่างเช่นบ้านที่ผ่านการน้ำท่วมมาอย่างเงี้ย เออพอน้ำแห้งแล้วห้องน้ำเน่าเป็นเชื้อราเนี่ยควรจะใช้ คือบ้านเรามีพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดห้องน้ำทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดพื้นที่แรงขนาดนี้ นี่ก็คือจะต้องทำพื้นใหม่นะเจ้าคะ ก็ต้องเพิ่มตังค่ะ เป็นเงิน หมื่นหกพัน แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกไม่ทำพื้นใหม่ได้หรือเปล่า เออ ก็ทำทำไปเถอะ ยังดีกว่าแบบวันนึงอาบน้ำอยู่แล้วตกสวรรค์ลงมานะคะ โอเค อนุมัติ ช่างก็ทำการทุบพื้นค่ะ ทั้งทุบ ทั้งสว่าน ตึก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  ทั้งเจาะ ทั้งโอ๊ย
อยากกินอาหารทะเลค่ะ แต่ว่าตลาดแถวบ้านเพิ่งโดนสั่งปิดไปแบบแมปนะคะ เดี๋ยวจะหาร้าน Delivery นะคะ สั่งอาหารทะเลออนไลน์มากินค่ะ ระบบการ Delivery ของเมืองไทยเนี่ยโคตรเลิศเลยอะ่ะ คุณเชื่อไหมเราอยู่ฝรั่งเศสนะ เขาเริ่ม Delivery กันนะ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มแม่เจ้า เออ แต่เมืองไทยแม่งสั่งอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะอ่ะ เดี๋ยวจะลอง add ไปดูนะคะ ไลน์ at fish daily ต้องมี at ด้วยนะคะ fish F I S H daily D E L แล้วก็ I I มาดูซิว่าราคาจะเท่าไหร่ ค่าขนส่งเท่าไหร่ แล้วของอาหารเขามีอะไรบ้างนะคะ โอ้โห สินค้าเยอะมากคุณขา มีทุกอย่างยกเว้นนางเงือกบอกเลย คือมีเป็นแม่น้ำด้วย แล้วก็มีเป็นทะเลด้วยนะคะ อยากกินอะไรแบบแปลกๆที่ไม่เคยกินอะแต่ก็กลัวนะเว้ยว่าแบบสมมติว่าเราสั่งกุ้งมา สามร้อย ค่าจัดส่ง ห้าร้อย นี่กรี๊ดเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คค่าจัดส่งนะคะ นนทบุรี ขนส่งโดยขนส่งเอกชน ควบคุมอุณหภูมิติดลบ ราคาเหมาเหมา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ไม่จำกัดน้ำหนัก เฮ้ยแก หนึ่งร้อยแปดสิบ คือมันดีนะเว้ย เพราะว่าสั่งแก๊บบางร้านจากกรุงเทพแบบในตัวเมืองกรุงเทพอะค่าส่งแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบอะกูสั่งข้าวเหนียวทุเรียนถุงละสี่สิบ เออ อันไหนลองแกล้งซิสมมติเราอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อยู่จังหวัดยะลา กูนี่ก็อยากรู้เนาะ สองกิโล สองร้อยยี่สิบ บาท ยี่สิบกิโลแบบ ยี่สิบ กิโลจุกๆเลย ห้าร้อย บาท โอเค วันนี้จะสั่งปลาใบขนุน เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อไหมคะ ปลาใบขนุน มันจะเป็นยังไงหน้าตามันจะเหมือนใบขนุนหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะสั่งวันนี้นะคะ คือไข่ปลาริวกิว เคยได้ยินคนพูดถึงมาก แกงส้มไข่ปลาริวกิว ทำยำสมัยนี้นะมียำนะ แล้วก็ใส่ไข่ปลาริวกิว ยำสามไข่อย่างเงี้ย เราก็สงสัยว่าแบบเออมันรสชาติเป็นยังไงวะ หน้าตาเหมือนลูกแก้ว เออ ลองสั่งมาดูนะคะ กลับบ้านมาตกใจ เห็นเครื่องทำน้ำร้อนตรงนี้ไหมคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำเก่า โอ้โห ควันพวยพุ่งออกมาเลยค่ะ ตายแล้ว ควันพวยพุ่งเหมือนออกมาจากสวงสวรรค์เลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ กล่องเย็นมาก รถตู้เย็นมาเลยจ้า คือขนไอติมมาได้อะรถคันนี้นี่ เขาเขียนว่าได้รับสินค้าแล้วให้แช่แข็งทันที อุณหภูมิต่ำกว่า ลบสิบแปด องศา นี่ มีวิธีการละลายอาหารแช่แข็งด้วยนะคะ ไข่ปลาริวกิวหรือ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาท ต่อไปปลาใบขนุนตัวละสามร้อย นี่คือข้อสอบของฉัน
จนไปถึงฝ่ามือเลย โดยประสบการณ์ที่เราทำงานในร้านอาหารที่ฝรั่งเศส ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการใช้อาหารแช่แข็งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสเต็กแช่แข็งปลาแช่แข็งกุ้งแช่แข็งเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดในการละลายน้ำแข็ง ให้เนื้อมันยังหวานสดฉ่ำอยู่ก็คือต้องใจเย็นๆ เอามาใส่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆ ไว้พรุ่งนี้ค่อยมาทำนะ คิดเมนูก่อนวันนี้ อีกหนึ่งวิธีในการละลายน้ำแข็งที่ทำให้เนื้อสดฉ่ำ ถ้าสมมติแบบเฮ้ยไม่ได้มีเวลาข้ามวันข้ามคืนอะตอนนี้ตอนกลางวันอยากกินตอนกลางคืนอย่างเงี้ย เปิดน้ำธรรมดานะคะ แล้วก็เอาอาหารแช่แข็งเนี่ยไปแช่ในน้ำแบบให้ท่วมเลยนะหนู ให้จมน้ำไปเลย ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้ทานค่ะ เรากับที่บ้านเนี่ยมีแผนว่าจะไปเยี่ยมยายนะคะ เพราะว่ายายเราไม่สบายค่ะ แล้วคนที่มาดูแลยายเนี่ยเขาบอกว่า ยายน่ะชอบเพ้อถึงตาบอกว่าตามาหา ซึ่ง นั่นจิ้งจกร้องหนึ่ง ซึ่งก็ไม่แน่นะ ตาอาจจะมาหาจริงๆก็ได้ เพราะว่ายายเราอ่ะมี sixth sense เรื่อง sixth sense มันเป็นทายาทอสูรนะคะคุณมันตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ก็เลยคิดว่าเออทำยังไงเนี่ยจะข้ามจังหวัด เพราะว่ารู้ว่าแบบแต่ละแต่ละจังหวัดเขาจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิมีนู่นนี่นั่น ก็เลยไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี จะมาขอใบรับรองแพทย์ จะทำการเดินทางข้ามจังหวัด ก็คือเจตนารมณ์ของเราก็คือมองว่าแบบเออจะให้หมอออกใบมาว่าฉันนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถเดินทางได้ไม่มีความเสี่ยงว่าจะติดโควิด อย่างเช่นแบบลิ้นยังรับรู้รสไม่มีไข้ไม่ท้องเสียอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าโรงพยาบาลบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณหมอออกใบรับรองแพทย์ให้แบบนี้ แล้วถ้าคุณติดโควิดขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นความผิดของหมอความผิดของโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นทางที่ดีคุณควรจะตรวจโควิดไปเลย เราก็แบบ ค่าตรวจโควิด สามพัน กว่าบาท เดินทางกันน้าไก่น้าต่ายเราพี่แม่ ห้าคน รวมกันเกือบ สองหมื่น เพื่อไปสุรินทร์หนึ่งคืนเนี่ยนะ คืออะไร แม่เราก็เลยโทรไปถามที่ว่าการที่สุรินทร์นะ รู้สึกจะอำเภอชุมพลนะคะ ที่ว่าการอำเภอชุมพลพูดจาดีมาก เขาบอกว่าไม่ต้องค่ะ คือทุกจังหวัดเนี่ยนะ มันจะมีใบข้ามแดน ที่ระบุว่าคุณกำลังจะเดินทางไปไหนวันที่เท่าไหร่ เจ็ดวัน สิบสี่ วันเนี้ยคุณได้ไปติดต่อรู้จักกับคนที่ติดเชื้อโควิดมาบ้างหรือเปล่า ตอนนี้คุณมีตัวร้อนเป็นไข้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ เออ ซึ่งมันฟรี แล้วมันมีทุกจังหวัดให้ไปที่เทศบาลที่ไปที่ที่ว่าการ ทำไมโรงพยาบาลไม่แอดไลน์กลุ่ม เขารู้กันหมดทั้งจังหวัดแล้วนะ ทำไมคุณแบบมาบอกให้ฉันตรวจโควิดอะไรงง สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าเทศบาลปากเกร็ดนะคะ ขอเอกสารข้ามแดนนะคะ เออ เหมือนส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนอะไรอย่างนี้ เขาตั้งโต๊ะอยู่หน้าเทศบาลคือติดกับศาลพระภูมิเลย คือปกติเวลาเราเข้าไปทำธุระไปถ่ายบัตรประชาชนไปขอใบแจ้งเกิดเนี่ย คือเราจะต้องเข้าไปข้างในกดบัตรคิวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนี่ไม่ต้องคืออยู่ข้างหน้าติดกับศาลพระภูมิเลย ต้องเขียนด้วยนะคะว่าภาชนะ ภาชนะ พาหนะที่ใช้เดินทางคืออะไร เป็นแบบรถยนต์ส่วนตัว
เลขทะเบียนอะไร
เลขทะเบียนเท่าไหร่ ถ้าสามีเรามานี่โมโหแน่นอน เพราะว่าฝรั่งเขาจะแบบไม่ชอบสิทธิส่วนบุคคลเป็นเรื่องส่วนตัวมาบอกอย่างนี้ได้ยังไง พอกรอกเอกสารเสร็จสรรพนะคะ ก็ยื่นเอกสารปรากฏว่าท่านหัวหน้าพักทานข้าวกลางวันค่ะ โอเคเข้าใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดิฉันขอกลับบ้านไปกินข้าวเหมือนกันค่ะ อ่า เบิกตัวปลาใบขนุน อ่ะเดี๋ยววันนี้มาลองชิมไปพร้อมกันนะคะว่าเจ้าปลาใบขนุนเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงเนาะ
ตัวใหญ่และดูสดดีนะคะ เขาขอดเกล็ดควักไส้ควักพุงออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เริ่มจากบั้งปลาก่อนนะ มันจะได้สุกเข้าไปข้างในนะคะ อยากจะแล่เนื้อเอาเกลือมาทา เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ เพลงละครคมพยาบาทโคตรโหดเลย
อยากชืดเนื้อเอาเกลือมาทา
ตำกระเทียมพอหยาบนะคะ งานหยาบคืองานถนัดของเรา ฮ่าฮ่าเทคนิคการเจียวกระเทียมของเรานะ คือใส่มันไปตอนที่น้ำมันมันยังไม่ร้อนเลย เพราะว่ามันจะค่อยๆสุกขึ้นสุกขึ้นแล้วมันจะอร่อย มันจะไม่ขมนะ อันนี้เหลือไว้นิดนึงนะ เอาไว้ทอดกับปลา ส่วนอันนี้ไว้โรยหน้านะคะ เราทำงานในร้านอาหารนะ เชื่อไหมฝรั่งชอบกินกระเทียมเจียวหอมเจียวมาก ไม่ว่าจะเมนูอะไรอ่ะ ต้องโรยกระเทียมเจียวโรยหอมเจียวนะ จะข้าวผัดผัดผักผัดวุ้นเส้นแบบใส่หมดอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วจ้ะ เพื่อความหอมนะคะ ใช้น้ำมันเดิมเมื่อตะกี้ที่เอาไปเจียวกระเทียมอะค่ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ ประหยัดด้วยแหละ <laughs> วิธีการเทสนะคะว่าน้ำมันร้อนหรือยัง ให้เอามือจุ่มลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามือพองก็แปลว่าน้ำมันร้อนแล้ว น้ำมันร้อนแล้วหรือยังให้เทสนะว่ามันจะเป็นฟองบุ๋งๆหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นฟองบุ๋มๆแบบเนี้ยใส่ไปได้เลยนะจ๊ะแม่ใส่กระเทียมจุกๆ ไข่ปลาริวกิวหรือไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ
บางคนอาจจะแบบเฮ้ยสรุปมันชื่ออะไรกันแน่ เอ้าทำไมอะคนเราจะมีสองชื่อเล่นไม่ได้หรอ อยู่ต่างจังหวัดชื่อน้องตะขบ พอเข้ามาในกรุงเทพชื่อน้องเชอรี่ หรือว่าอยู่เมืองไทยชื่อรัศมี พอไปเมืองนอกชื่อลักกี้ จะเป็นอะไรไป
เป็นการครั้งแรกของการทำไข่ปลาริวกิวนะจ๊ะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
อืม
อ่าใส่ไป แม่เคยกินมาก่อนปะ
เคยแต่แต่เคยแต่ลูกเล็กๆจุ๋มจิ๋มเท่านิ้วก้อยเพิ่งเคยเห็นลูกใหญ่นี่แหละครั้งแรก
หรอ อืม
ใหญ่กว่านิ้วโป้งอ่ะ
เออเนี่ย
เออใหญ่กว่านิ้วโป้ง
อุ้ยมันทะลักทะลักทะลามอ่ะคุณคะ ตอนแรกคิดว่าฉันต้องต่อสู้ฟาดฟันกับไข่ปลา แต่ปรากฏว่าพอมันโดนความร้อนอ่ะ มันก็หลุดมาปรับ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 แบบเนี้ย เด็ดใบมะกรูดหน้าบ้านนะจ๊ะ นี่แน่ สงสารนะ เหลืออยู่นิดเดียว นึกว่าก้านกุหลาบ ก็ยังอุตส่าห์เอา คนมันใจร้ายใจดำ
กลิ่นเหมือนปลานึ่งนึ่งสมุนไพร
เวลาที่ไปซื้อแกงร้านใต้นะคะ อยากให้เขาตักให้เยอะๆเนี่ย อย่าไปบอกว่าแกงเหลืองนะหนู เขาจะรู้ว่าเราเป็นคนภาคกลาง บอกแม่คะแกงส้มทุงอ่ะ เวลาดูว่าร้านไหนร้านใต้ที่ทำอร่อยนะ มือแม่ค้าต้องเหลือง เพราะเขาจับขมิ้นจับเครื่องแกงอย่างเงี้ย เออ โอ้ยแม่ค้าแกงส้มน่ากินมากเลย อุ้ยมือแม่ค้าเหลืองเจียววันเนี่ยเห็นไหมแกงส้มก็ดูเต็มเม็ดเต็มเนื้อ มีทั้งเนื้อปลาไข่ปลาแล้วก็มะละกอฉ่ำ
เดี๋ยวให้พ่อชิมปลาทอดก่อน
ซิมเบิง
ปลาปลาปลาใบขนุน
ปลาใบขนุน
เออเนื้อดี
อืม
เป็นอาหารแช่แข็งแต่ว่าเนื้อยังเหมือนเนื้อปลาสดอ่ะเนาะ
อืม
อืม
ยังเหมือนเนื้อปลาที่เพิ่งแบบสดสดมา
อืม
ไม่เหมือนของแช่แข็งปกติของแช่แข็งมันจะไม่มีรสชาติไง
หนูสั่งจาก ไลน์ Fish Daily ส่งถึงหน้าบ้านเลย
อืม
Come and rest your bones with
พ่อดูไข่ไข่ปลาริวกิว
ได้ อืม
ใหญ่มาก
อืม
คือปกติเราจะกินมันจะเล็กๆไง
แล้ว
เนี่ยก็สั่งที่ไหนที่เดียวกัน
อืม
Fish Daily ใช่
อ่าเนี่ย
ครั้งแรกนะคะของการกินไข่ปลาริวกิว
ลองชิม
ปลาริวกิวมันมีเป็นฤดูนะหนู ถ้าเกิดว่าอยากเก็บเอาไว้เนี่ย ก็ซื้อแบบแช่แข็งมาแช่ไว้เนาะอืม
จะไม่ขาว
แล้วมันก็จะหนึบๆใช่ไหม
อืมหนุบหนับ
เออใช่ทำแล้วเขาไม่แตกเลยถ้าเราทำถูกวิธี
อิ่มหนำสำราญกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ให้คนขับรถประจำตำแหน่งพาไปส่งที่เทศบาลปากเกร็ด ไปเอาใบเดินทางข้ามจังหวัดค่ะ ออกเดินทางกันค่ะ ตลอดระยะเวลาขาไปจังหวัดสุรินทร์เนี่ยยังไม่โดนตรวจเอกสารนะคะ วาร์ปมาที่บ้านจังหวัดสุรินทร์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีอายุแบบสองร้อยกว่าปีอ่ะ คืออยู่ตั้งแต่ทวดของทวดอะค่ะ ตอนเด็กๆอะเวลาปิดเทอมอะแม่ก็จะมาปล่อยที่นี่นะคะ
ตอนเด็กๆก็เจอดีบ่อยนะคะ มีเพื่อนมาเล่นด้วยบ่อยนะคะ เพื่อนที่ดิฉันเห็นกันอยู่สองคน คนอื่นไม่เห็นนะคะ
และเป็นบ้านทำเลทองนะคะ ติดวัดค่ะ
ตอนกลางคืนเวลาเขามีหมอลำที่วัดอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเข้าไปในวัดเลย อยู่บ้านชั้นสองมองเห็นหมอลำหมด
ดู กินขนมขนมวันศาสตร์จีน กินทองม้วน ยายอายุเท่าไหร่ ฟันแข็งแรงอยู่เลย
แปดสิบแปด
แปดสิบแปด ยายเกิดวันที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
เดือนอะไร
ตุลา
เดือนตุลาเนี่ย ความจำยังดีอยู่เลย
ยายกินอะไร มีไข่ต้ม มีน้ำพริก ปลาทอด ต้มยำไข่อ่อน เผ็ดนะเนี่ย เดี๋ยวเอาหลอดมาจ้ะ
คนหนึ่งว่าใช้พ่อใหญ่ไปไสพ่อใหญ่สิพากูไปเที่ยวสวนดอกไม้ เราก็ว่าตา ตาตาไปไสอ้ายไปนำจึงว่าไปกับผี
พูดกับผี
จ้ะ
ยายเคยเจอผีที่นี่ไหม
บ่บ่เคยเจอเคยเจอแต่ยายแล้วว่า
<laughs> ค่ะ
หากแต่ยายนี่ที่เราเห็นแล้วก็ว่าแบะวางเสาก็แบ่งเขาเด้อขนมดอกบัวก็แบ่งคนครึ่งวางเสา
ค่ะ
บัดนี้กล้วยก็คนละครึ่งหน่วย
อ๋อ
เอาให้เขาเอาให้ผู้ใดผู้ใดมาอีก ก็ไม่ต้องมึงมาเห็นนั่นมันนั่งอยู่ในข้างเตียง
อืม
เพิ่นว่า
จ้ะ
ตอนนี้อยู่วัดโพสีธาตุจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twisted with the
นี่นะคะ เซตสังฆทานของน้าหมี แล้วก็ผ้าไตรจีวรนะคะ ขอบคุณน้าหมีมากค่ะ ที่สนับสนุนการทำบุญในครั้งนี้นะคะ เรามาถวายพระแล้วนะคะ
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินค่ะ
แม่ผึ้งโดนต่อต่อย
สรุปโดนผึ้งต่อยหรือต่อต่อย
ผึ้งโดนต่อต่อย
ต่อสรุปผึ้งต่อยหรือต่อต่อย
ต่อต่อย
โดนเหมือนกัน
นี่นะคะน้าไก่ก็โดนนะคะ
สุดยอด
I see. Come and rest your bones
นี่นะจ๊ะ
with
แม่ก็ยังอุตส่าห์เดินไปใกล้รังต่อ ไปเก็บหลักฐานพิสูจน์พยานนะคะ ว่าต่อตัวนี้เป็นคนต่อยดิฉัน ดูดูถ่ายใหญ่ไม่กลัวแม่เอามาพอแล้ว มันก็ต่อยรอบสองหรอก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเช้าที่สุรินทร์นะคะ กับแม่จ้า
Sunday morning, I never wanna leave.
อ่า เสียบไม้เสียบไม้
ได้ถามได้จ้า
ค่ะ
ขนมเต้าส่วนกินคู่กับอะไรคะ
ปาท่องโก๋ค่ะ
เออแปลกดีนะคะ
<laughs> ที่นี่เขากินอย่างนี้ค่ะ
นี่นะคะ ร้านข้าวเกรียบปากหม้อหมี่กะทิปอเปี๊ยะทอดนะคะ มันจะไม่เหมือนกับข้าวเกรียบปากหม้อของไทยเรานะคะ
สามเส้นยี่สิบห้าครับ
พี่เป็นคนเวียดนามเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
พ่อเป็นคนพ่อเวียดนามแม่ลาวเวียงจันทน์
อ๋อ
เมนูนี้เนี่ยเราเคยลองทำนะตอนที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารบุฟเฟ่เอเชียที่ฝรั่งเศสนะคะ เพื่อนคนเวียดนามสอนน้องเทียนอะเขาสอน ก็คือกะว่าจะทำเสิร์ฟลูกค้าเป็นแบบ entrée แต่ว่าที่ร้านอาหารนั้นน่ะเราไม่ได้มีผ้าขาวบางไงคะก็ทำแบบเออเท่าที่ทำได้ก็คือเอาน้ำใส่หม้อมาแล้วเอากระทะวางบนหม้อแล้วก็ผสมแป้งนะคะ แป้งมันจะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมันแป้งเท้ายายม่อมผสมกันอย่างเงี้ยแล้วก็เทบนกระทะเลยแล้วก็ไหม้ <laughs> คือไม่มีผ้าขาวบางไง แล้วก็ลองใหม่ แล้วก็แข็ง น้องน้องติ้งบอกลองใส่น้ำมันไปเยอะๆ โอ้ให้มันไม่ไหม้ โอ้เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ อีแหม่ม อีแหม่มโปรตุเกสก็แบบอยากทำด้วยไง รับบทเท้าทองกีบม้า ก็มาช่วยกันสามสาวเวียดนามไทยโปรตุเกสนะ ก็ปั้มกันอยู่นานนะคะ เขาทาน้ำมันทุกขั้นตอนเลยอะ่ะ เออ เพราะว่าเราไม่มีผ้าขาวบางไงคะ โอ้ยตายแล้ว ปากหม้อยัวหรือลิปกลอสเนี่ย เดี๋ยวติดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวอะไร เออ ส่วนไส้ข้างในนะคะ มันจะเป็นหมูสับผัดกับต้นหอมซอย ซีอิ๊วขาว พริกไทย
อ่ะก่อนกลับแวะบ้านน้าไก่นิดนึงนะคะ พาทุกคนไปดูสวนผักค่ะ นี่นะคะน้าไก่คนสวยของเราค่ะ
นี่ต้นส้มโอนะคะ นี่ ลูกมันเป็นแบบนี้
ยังไม่โตเต็มวัยนะ มันยังเป็นขนๆอยู่อะเปลือกมันอะ
นี่พ่อของน้าไก่นะคะ เก็บส้มโอมาให้ค่ะ นึกถึงเจ้านายคนกัมพูชาเลยอะนางกินส้มโอวันละสามลูกอะแม่เจ้า
มะละกอนะคะ เนี่ยมันแก่แดดนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวก็มีลูกแล้วนะคะ มะละกอดกมากที่ฝรั่งเศสนี่คือแบบลูกละสามร้อยกว่าบาทอะแล้วดูสิ หล่นทิ้งอะเสียดาย นี่นะคะ ต้นละมุดค่ะ ครั้งแรกที่เคยเห็นนะคะ ปกติคิดว่ามันจะสูงแบบต้นลำไยนะ ดูสิ
นี่ไงใบยะนาง
ใบยะนาครั้งแรกเพิ่งเคยเห็น
ที่ไว้แกงใส่แกงขี้เหล็กใส่แกงอ่อมแกงหน่อไม้
อะไรที่ไม่เคยได้เห็น ก็จะได้เห็น <laughs> วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
That someday you pull me back to you.